สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็ น้าเดชครับน้าเดชมาคุยเรื่องของลุงพลอีก วันนี้ลุงพลก็งานเข้าอีกครับงานเข้าอีก งานเข้าไม่หยุดเลยลุงพลนะครับวันนี้คุณอัจฉริยะนะครับ ก็ได้ไปร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่เรื่อง โฆษณา อ่าโฆษณาเกินความเป็นจริงสินค้า ชนิดหนึ่งนะครับอ่าเห็นผลิตภัณฑ์ชานะลุงพลก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับของผลิตภัณฑ์ชายี่ห้อหนึ่งนะครับ ลุงพลได้ไปพูดในลักษณะของโฆษณาเกินความเป็นจริงนะครับเนี่ยก็บอกว่า ชาเนี่ยป้องกัน มะเร็งได้ป้องกันมะเร็งได้ไม่ใช่รักษานะไม่ใช่รักษาแต่ว่าป้องกันได้ประมาณนั้นนะ คนที่ไม่เป็นมะเร็งก็สามารถทานได้ กินได้เพื่อป้องกันไว้อะไรประมาณนั้นแหละนะ ลุงพลบอกว่าสรรพคุณเนี่ย ป้องกันป้องกันไม่ไม่ใช่ว่า รักษาโรคมะเร็ง ป้องกันไว้นะครับ ปกติที่บ้านลุงพลนี่ก็มีมีโฆษณามีโฆษณาเป็นป้ายป้ายโฆษณา ติดไว้ติดไว้นักข่าวก็ไปที่บ้านลุงพล เมื่อก่อนเราเรายูทูบเบอร์ก็ใส่เสื้อด้วยใส่เสื้อ โฆษณาชานี่แหละก็เห็นว่า ขายสินค้าไม่ก็ได้ประมาณนั้นเลยนะ แล้วก็ลุงพลก็ ให้ใส่เสื้อด้วยช่วยช่วยกันช่วยกันเป็นการโฆษณาเป็นการโฆษณานะ เมื่อก่อนก็มียูทูบเบอร์ใส่เสื้ออยู่ ใส่เสื้ออยู่เสื้อชาเนี่ยเสื้อชาโฆษณาชา พอเกิดเกิดเรื่องก็ ไม่มีใครใส่กันแล้วเห็นว่าเห็นว่าประมาณนั้นอาจจะมีคนใส่บ้างไงนะเออใส่บ้างไม่ใส่บ้างก็ก็แล้วแต่แหละนั้นก็ช่วยช่วยกันไปช่วยลุงถือว่าช่วยลุงอ่าช่วยว่าช่วยลุง แล้วก็หลังจากนั้นก็นี่มาอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.กกตูม ที่กกตูมก็มาที่บ้านลุงพล อ่ามาที่บ้านลุงพลเดี๋ยวมาทำไมมาทำไมเดี๋ยวมาดูกัน อ่าเจ้าที่ตำรวจนำหมายเรียก มาให้ลุงพลกรณีที่อ่า ของน้องฟ้าที่กรณีที่ลุงพลดึงเสื้ออะไรประมาณนั้นนะที่เขามีเรื่องมีราวกันกระชากเสื้ออะไรประมาณนั้นนะก่อนหน้านั้นเห็นว่าตำรวจก็นำหมายศาลมาให้ทิ้งแล้วแหละอ่าแต่ว่าตอนนั้นอ่าลุงพลไม่อยู่ลุงพลไปไปนู่นไปวังน้ำเขียวโคราชอ่าไปโคราชทนายสมเกียรติก็เลย ไปที่สภ.กกตูม อ่าไปขอเลื่อน ขอเลื่อนการ พบกับพนักงานสอบสวนของลุงพลอ่าตอนนี้ก็ อ่า ทนายสมเกียรติก็น่าจะเป็นทนาย ทนายของลุงพลในกรณีนี้นะกรณีนี้กรณีของ เรื่องเรื่องชาเนี่ยเพราะว่าทนายสมเกียรติก็ไปตอนนั้น ไปที่สภ.กกตูมว่าไปขอเลื่อนก่อนไปขอเลื่อนก่อนตอนนี้ลุงพลไม่อยู่วันนี้ตำรวจก็เลยนำ หมายมาให้เป็นครั้งที่สองนั่นแหละเป็นครั้งที่สองแล้วตำรวจให้ลุงพลไปในวันที่หนึ่งหมาย หมายเรียกเนี่ยเขาจะออกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกสองครั้งหรือประมาณนั้นนะออกสองครั้งถ้าครั้งที่สามเนี่ยเขาจะออกหมายจับไปไหนเขาจะออกหมายจับแต่คงคงไม่มีหมายจับอ่ะไม่มีหมายจับครั้งที่สองนี้ลุงพลคงจะไปแหละวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งต้องไปลุงพลต้องไปรายงานตัววันที่หนึ่งอ่าแต่เขาไม่จำกัดเวลาก็น่าจะทั้งวันอ่ะทั้งวันคิดว่าทั้งวันไปช่วงไหนก็ได้คิดว่าอย่างนั้นนะไม่แน่ใจว่าจะมี ทนายร่วมไปด้วยหรือเปล่านะแต่ก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาเท่านั้นเองก็น่าจะเสร็จเรื่องเสร็จราวในวันที่หนึ่งในวันที่หนึ่งมีนามีนาน่าน่าจะ น่าเสร็จเรื่อง รับทราบข้อกล่าวหานะ มาถึงเรื่องนี้ต่ออ่าเมื่อก่อนเนี่ยยูทูบเบอร์ก็ก็ใส่เสื้อโฆษณาชาอยู่ ใส่เสื้อโฆษณาอยู่แต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่กันแล้วได้ติดตามถามไปที่ คุณบูมน้อย คุณน้อยร้อยเอ็ด ว่าตอนนี้เขาเนี่ยได้ออกมาจาก บ้านกกอกแล้วออกจากบ้านลุงพลแล้วบูมน้อยบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยลุงพล ก็ให้ยูทูบเบอร์ใส่เสื้อใส่เสื้อด้วยเรียกว่าโฆษณาช่วยๆกันประมาณนั้นนะช่วยๆกัน ก็ไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้ผิดอะไรก็ใส่ถือว่าช่วยๆกันแต่ตอนนี้ ยอดขายไม่ก็ดียอดขายไม่ดีก็เลยบอกว่าช่วยๆกันหน่อยประมาณนั้นนะให้ยูทูบเบอร์ใส่ช่วยกันหน่อยช่วยลุงหน่อยประมาณนั้นนะ แต่แต่ก็ไม่ได้ใส่ทุกคน บางคนก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างอะไรประมาณนั้นนะ ลุงน้อยก็ น่าจะไม่ได้ใส่ลุงน้อยไม่ได้ใส่เพราะว่าลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์ประมาณนั้นนะเงินก็ต้องเข้าของเข้าลุงพล ลุงพลอ่า เงินไม่ได้ไปเข้ากระเป๋าคนที่เขาให้ใส่อันนั้นก็ใส่ใครจะใส่ก็ใส่ใครจะไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรหมายความว่าไม่ได้บังคับกันอะไรประมาณนั้นนะแต่ลุงน้อยก็ ไม่ได้ใส่ลุงน้อยเขา ให้ สัมภาษณ์มาประมาณนั้นนะประมาณนั้นประมาณนั้น แล้วก็มาล่าสุดมาที่คุณปิมจีโพซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นี้นะเป็นเจ้าของที่จ้างลุงเป็นพรีเซนเตอร์นะครับเซ็นสัญญาไว้ประมาณหกเดือน น่าน่าจะตัวนี้แหละตัวนี้แหละ อ่าก็ ออกมาให้ สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวประมาณว่าคุณปิมจีโพไม่ค่อยบอกว่า ไม่เคยบอกนะว่า ป้องกันเนื้ออะไรเนี่ยไม่ไม่ได้บอกว่าป้องกันแต่บอกว่า สามารถล้างลำไส้ได้ล้างลำไส้ได้อ่า พอคุณอัจฉริยะออกมาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ก็ แกก็บอกว่าแกโตตกใจเหมือนกันไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาในเรื่องนี้อ่าเขาบอกว่าเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยเขามีประสบการณ์ในเรื่องนี้เขาไม่มีปัญหาเขาบอกว่าเพียงแต่ว่าแค่ล้างลำไส้เท่านั้นเองไม่ได้บอกว่า อ่า ป้องกันโรคมะเร็งได้อะไรก็ก็แล้วแต่นะอันนี้ก็คุณพิมพ์ล่าสุดเนี่ยคุณพิมพ์ก็ออกมา บอกกับผู้สื่อข่าวอย่างนี้เนี่ยกรณีของลุงพลเนี่ย กรณีของลุงพลเนี่ยมาเรื่อยเลยมาเรื่อยเลยเนี่ยเจอกับเรื่อง อ่าเนี่ยโฆษณาชานี่อีกคุณอัจฉริยะก็ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ ดำเนินการเรื่องนี้อีกโอ้งานเข้าไม่หยุดเลยทีนี้ลุงพล งานนี้มามาเรื่อยเดี๋ยวเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนี่นี่เรื่องนี้นี่นี่เรื่องนี้มาอีกแล้วนี่มาแล้วนี่เดี๋ยวก็ต้อง ไปรายงานตัวอีกนี่ไปรายงานตัวอีกโอ้นี่ ไม่รู้ว่าจะ จบใจลงเมื่อไหร่ก็ค่อยอมชมกันอ่าก็อมชมกันมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันอ่าทนายก็มีแล้วอ่าท่านทนายก็มีแล้วค่อยๆคุยกันลุงพลอ่ามีอะไรก็พยายามปรึกษา <laughs> ปรึกษาหน่อยนะตอนนี้ตอนนี้เพราะว่ามีมีเรื่องมีราวกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยเออก็ว่าไปทางนั้นว่าไปเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เป็นเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจลงไปเดี๋ยวก็ อ่า ไกลๆกันไปเองนะพยายามไกลๆเองพยายามหน่อยอ่าพยายามหน่อยปรึกษาคนนู้นคนนี้บ้างอะไรประมาณนั้นนะเออ อ่าวันนี้ก็ณเดชน์ก็มา ฝากอัปเดตกันเรื่องของลุงพลอีกอ่า ก็ขอฝากไว้ด้วยนะนี่ก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามติดชมณเดชน์วันนี้ก็วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนี้แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ